ก็เปิดคลิปนะครับ เปิดคลิปสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับ อยู่กับผมแน่นะวันนี้ก็มา เอ็กซ์ ดี ดี สี่เก้าสาม อีกแล้วนะครับ ก็แล้วผมมีแขกรับเชิญพิเศษก็คือพี่บูมเอ้ยไม่ใช่พี่บูม
ไม่ใช่พี่บูมครับผมพี่บูมตัวปลอมครับผมบูมเขียว
เออบูมเขียวเดอะฮักครับบูมเขียวเดอะฮักบูมเขียวเดอะฮัก
บูมสาย
บูมเขียวเดอะฮัก
โคตรเท่ครับบูมเขียว
บูมเขียวเดอะฮักอะเดอะฮักอะบูมเดอะฮัก
บูมเดือครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นแบบกำคอ
เล่น map กำคอสกิบีดอยนะครับอ้าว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 สะดุดผมล้มเฉยเลยครับ
มัน Skibidi มาก แบบกำคอนะครับ เก็บเกเกเกเรนะ ไปเกเรกันเลยไป
เออเจ้าของช่องจะเกเรพี่บูมตัวปลอมครับพี่บูมเดอะฮักก็จะเกเร
เพราะหน้าผมมันเกเรเกินไป แล้วเราก็จะไปต่อยไอ้พวกนี้กัน เกเร เกเรเหรอ
เฮ้
เกเรเหรอ
ยเฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรอะฮะ
ไป
เมื่อกี้ทำอะไร
แมปแมปเกเรสกิบิดอย แล้วก็จะไปเกเรตูดคนอื่นนะครับ เฮ้ยแม่งถือตู้เย็นตู้เย็นที่มีเป๊ปซี่อยู่ในนั้นน่ะ มึงฟาดเป๊ปซี่เหรอเป๊ปซี่มันคือของกินเว้ย มึงจะฟาดแบบนี้ไม่ได้
รู้ไหมปั๊บซี่ปั๊บซี่หายไปไหน
เป๊ปซี่
ปั๊บซี่มัน
เรื่องมันก็นะครับมันมี
มันมัน
story
ปั๊บซี่มันคืออยู่ในมันอยู่ในกระเพาะอาหารแล้ว
เอ้ย มันต่อยเราอะ
เออมันต่อยเรามันต่อยเรามึงเจอมึงเจอเจอต่อยบังอาจต่อยประธานบริษัท
ไอ้ ต่อย หนึ่ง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 
บังอาจต่อยประธาน
เรามีชื่อว่า บูมสกิบิดอยเฮ้ย บูมเดอะฮักมันต่อยบูมเดอะฮักว่ะ
อ่า อ่า
โอ้โห
เฮ้ยระเบิดระเบิดเองเลย
โคตรเท่เลยดูได้
ระเบิดลอยระเบิดลอย
มันดิดูได้มันดิ
เจอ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 มานี่ดิ
เจอแน่
มานี่มานี่มานี่นี่
เจอบูมสกิบิดอย
ไปต่อยไปต่อยไปต่อย เจอ
เฮ้ยมานะ บูมสกิบิดอยบูมจะดุเอ้ยออกมาออกมาออกมา มันจะโดน
เออเป็นไรเป็นไรเป็นไรบูมบูมบูมเป็นบูมเป็นไรเป็นไรเป็นไรเอาเอา
สกิบิดอย
ต่อยนี่ไปต่อยมันเลยต่อยมันเลยต่อยมันเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันระเบิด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 ออกมาออกมา
บูมมา ถือถังแก๊ส ระเบิดคามือมัน
ออกมา
เฮ้ยมันจะโดนตัวมันอะ
เออเนี่ยทำไมไม่ระเบิดสักทีวะ
เฮ้ยตายแล้วเฮ้ย
ดูนะมานะมองมึงดี เอ้
เอ็งมาดูถังแก๊สดิถังแก๊สเอ็งมาดูถังแก๊สดิ
ยตา
เมื่อกี้ถังแก๊สมันเต้นบีทบอยด้วย
อังเกต เฮ้ยมันไม่ระเบิดสักทีวะทำไมมันไม่ระเบิดสักทีวะ เอ้ยตอนตอน
เฮ้ยมันมามันมามันมามันถือถังแก๊สมาด้วย
เฮ้ยตอนตอนตอนทำไมไม่ระเบิดสักทีวะ
มันก็เหมือนแบตที่สกิบิดอยสกิบิดอยดอบดอบมันก็เลยดอบดอบเย็ดเย็ด
โคตรรั่วมาดิ เอ้ย
แล้วก็ถื อ แล้วก็ถือเก้าอี้ไปเดินปาใส่มันนะ
เออถือเก้าอี้ถือเก้าอี้
คิดว่าเก่งเก่งมากเหรอ
เอ้ยมันเกตูดเอ้ยเกเรมากเหรอ
เฮ้ย เกเรเหรอเกเรเหรอ เดี๋ยวก็เกตูดแม่งเลย ก็เกเรมากไง
เออมันเกเรมันช่วยเพื่อนเออมึงพาพวกมาด้วยมึงพาพวกนี่อ้า
เกเรเกเรเกเร เกเร เฮ้ย
เออไม่ประธานบริษัท
มันเกิดเลย
มึงอาจเป็นโยน
เกเรมันเกเรมันเกเรแล้วมันเกเร มันเกเรแล้ว มันเกเรเกินไป
เออมัน มันต่อคนไปทั่วมันต่อคนไปทั่ว
มานี่เลยพวกเกเร
มานี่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 ไอเบคอนหน้าหน้าเก
เราอะ
มานี่มานี่มานี่อ้าวคนละ
ดูหน้าตายดิ
ประดาบริษัท เออมานี่มาหน้านี่มาหน้านี่ประดาบริษัทประดาดีๆแล้วประดาบริษัทมานี่
นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบูมเดอะฮักจะต่อย บูมเดอะฮักไม่พอใจแล้ว คิดว่าเก่งเก่งมากเหรอ
เอ อเมื่อกี้
ไม่ โดนต่อย
โดนตอกมันโดนตอกไปดีโดนตอกไปดี
ไปเพื่อนทำไมล่ะโหประธานบริษัทนี่ ตอกตอกตอกเลยตอก แล้วมันไปโดนตอดด้วย เฮ้ย
เออเฮ้ย
ใช้มันใช้ท่า
มานี่มึงนี่
ท่าสกิบิดอย
แกมังอาจแกมังอาจมาต่อยเออ
มันใช้ท่าสกิบิดอย
อ่ามาฆ่ามัน
มันใช้ท่าสกิบิดอยระเบิดตุ้ม
เออระเบิดระเบิดน้ำส้วมระเบิดน้ำส้วมระเบิดน้ำส้วม
และและอย่าและอย่าลืมไปไปพิมพ์ว่า เอ่อในใน ติ๊กต็อก นะครับ เอ่อโกซีหมีนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าแล้วไปด้วยโกซีหมีนี่น่าจังนะครับ
เออ เฮ้ยโกซีวีดีนะจัง
เดี๋ยวจะเจอ มันมันพูดว่าอะไรอ่ะ
เออเออเราก็รู้อ่ะ
ไม่
ไอเบคอนไอเบคอนไอเบคอน
บูมบูมเขียวแล้วก็
ไอ้บังอาจไปทำบริษัทตั้งหวังเจ๊งอ่ะบริษัทตั้งหวังเจ๊งรู้จักเปล่าบริษัทตั้งหวังเจ๊งปลอมอ่ะ
ผมจะไม่พอใจคุณแล้วนะเออคุณสกิบิดอยสกิบิดอยเบคอน
เพิ่ม ทับครับทับครับมันแก
ไอ้ต่อยต่อยกันเองครับผม ไม่พอใจแล้วไม่พอใจแล้วต่อยกันเองเลย
มาตามบริษัทโดนต่อยโดนบูมต่อย
เฮ้ยตายแล้วพี่บูมเดือดครับเริ่มไม่พอใจแล้วครับเอาเราไปไม่ยุ่งกับบูมไอ ไอสกิบิดอยนี่ดีกว่าไปหาตัวอื่นเล่นกันดีกว่านี่ไอ เอ็ม บี ซี เนี่ยกำคอแม่งเลย
เฮ้ยมันไม่ได้กำคอมันกำหัว เฮ้ยอุกกาบาตอุกกาบาตมาเร็วๆอุกกาบาต
อู้อุกกาบาตอู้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 อุกกาบาตอู้อู้อู้
อุกกาบาตอุกกาบาต
มันมีระเบิดอยู่ข้างในนั้นเองลองไปต่อยดูดิ
เฮ้ยเราเคยเราเคยโดนแล้ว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 เคยโดนแล้วเฮ้ยมาช่วยต่อยแล้ว
จะมี
ว่าแล้ว
ไอ้ตายแล้ว
คือแบบเจอของคนเยอะ
นี่มันสกิบิดอยนี่วะ มีเพชรด้วยนะ ไปเล่นกันได้นะครับแบบนี้โอ้โห
เฮ้ยเล่นกันได้
สวยมากเลย
เล่นกันได้ได้ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างนะครับผมทิ้ง
คุณรู้ไหมว่า
เดี๋ยวผมทิ้ง
คุณรู้ไหมว่าเกมอะไรเกมอะไรที่ภาพสมจริงที่สุด
ก็เกมเนี้ย
ใช่มันคือเกม Roblox ครับเกม Roblox Skibidi ดอยมีทุก
เอ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ
map
map เอาไว้ใต้ล่างนะครับใต้คอมเมนต์เลยครับเดี๋ยวผมทิ้งชื่อ map เอาไว้ครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับไปพิมพ์กันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ map เอาไว้ข้างล่างครับ
ถ้าทำไมถึงผมไม่บอกตรงๆเลยก็คือลืมครับลืมชื่อ ลืมชื่อนะครับ แล้วเราก็ไปกำไว้นี่กันเลยครับ เฮ้ยมันจะดังก็ผมนี่แหละ ตูม
ต้มแตกเป็นระเบิดนะครับ กดระเบิดไปโกก็
มันระเบิดมันแตก
ระเบิดไปโกก็คันในโถส้วมเลยนะครับพี่น้องโอ้
มันแตกข้างในอ่ะมันแตกข้างในอ่ะ
เฮ้ยกำคอกำคอ
มันคอเขา
อ้าว อ้าวเอ้ยตายแล้วดูธรรมะธรรมโมมั่งดิ เอ้ยตายแล้ว เอ้ยตายแล้วดูธรรมะธรรมโมมั่งดิ
เฮ้ย มันมีของเล่นมาเล่นหรืออ่ะ เอ็งตามเพื่อนมาเอ็งไปหา เอ็น พี ซี มาดิเอ็งกำ เอ็น พี ซี มาตามเพื่อนมา เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเพื่อนไปเอา เอ็น พี ซี ตัวนั้นหน่อย ที่เพื่อนตามอยู่เมื่อกี้ ตามมันมาตามมันมา เอ็งเห็นหลุมใหญ่ๆนั่นปะ
เออเห็นเห็นเห็นเคยโยน เอ็น พี ซี ลงไปแล้ว
เออโคตรหนุกอะ เสียงโคตรทรมานเลย เวลาโยนลงไปอะ
เอาไปไปโยน
มาฟังเสียงนะครับว่ามันเสียงยังไง
เสียงไอ้
สาม สองหนึ่ง
เฮ้ยลองตกลงไปดูดิ
เฮ้ยเราเราสามารถเข้าไปในไอ้ไอ้นั่นได้นะเลเซอร์น่ะ
เออแต่มันต้องใช้พลังกระโดดอ่ะ มันต้องใช้พลังกระโดด
เราเรา เราค่อยใช้ไอ้นั่น อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
คือก้อนขี้ไดโนเสาร์
เฮ้ยทำไมมันมันมันแปะยังวะ ต่อยกันเองครับ ไม่ได้โม้ เพราะว่าต่อยกันเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไปเราไปเราไปเราไปซื้อไอ้นั่นกันเถอะเราเอ้ยเราไปเอารถกันเถอะเราจะขึ้นเราจะเข้าไปในนั้น
เฮ้ยมันเข้าไปไม่ได้เคยทำแล้ว เฮ้ยไอเบคอนไอเบคอนน่ะไอเบคอน
เข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้ว
อืมไอเบคอนหน้าอะไรอะ ไอเบคอนหน้าหัว
หน้าเกย์ป่ะไม่ใช่หน้าเกย์มันคือหน้ายิ้ม
ใช่เบคอนหน้าเก มันคือหน้าสกิบิดอยมานี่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 
เอ็น พี ซี เป็นเป็นหนูทดทดลองหนึ่งวันนะครับ เอ็น พี ซี
เฮ้ยอันนี้ก็อันนี้บ้านพ่อตานะใช่ไหม เอ็น พี ซี
ไม่ใช่ไม่ใช่
เจอระเบิดแล้ว
นั่นมันนั่นมันคือบ้านเมียน้อย
เออเมียน้อยอยู่ไหนเมียน้อยอยู่ไหน เออเคยดูเคยดูเคยดู เคยดูชีวิตติดหน่วงไหมจะมีสตีเฟนน่ะ รู้จักสตีเฟนไหม
ใช่สตีเฟน กูจะไปอยู่กับสตีเฟน เนี่ยผมว่าสตีเฟนนี้นะครับสตีเฟนบูม
อ๋อผมคือสตีเฟนประธานบริษัทตั้งเหมือนเจ๊งครับ
บูม ตั้งหวังเจ๊งตั้งหวังเจ๊งอย่างนั้นอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ตั้ง
เราไปเราไปขึ้นเอ้ยเอ็งมาตรงไอ้เลเซอร์แดงๆนี่ดิ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเข้านะครับ
เอาเอา
ตรงเลเซอร์แดงๆเนี่ยมีพี่บูมเอ้ยมาแล้วมาแล้วรถซิ่งเดือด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 
เฮ้ยทำไมถึงมันเข้าไปไม่ได้วะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พอขับรถไปแล้วก็เข้าไปไม่ได้ เฮ้ยนี่ไง
ไม่เราเรา เราต้องใช้ท่าสกิบิดอย ท่าที่สกิบิดอยใช้ในการฆ่าสกิบิดอยอีกตัวหนึ่ง
สกิบิดอยใช้ในการฆ่าสกิบิดอยคืออะไรนะ
เฮ้ยรถกระเด้าตูดกัน
อืม นี่รถหอมแก้มรถหอมแก้มรถจากรถนี่
รู้จักหมอแจ็คไหม
เอ้ยรู้จักรู้จักไอคนที่แบบเจอคิริโตะใช่ไหม
ใช่คิริโตะ คิริโตะสกิบิดอยคิริคิริโตะ
เอ อ ไอเธอเลยฉันว่า โอ้
ตายโหง โอ้ยเราจะมาใช้ท่าสกิบิดอย ตายซะ
ได้ปะ
โอ้
ต่อ
ดูแล้วมาต่อยเราไหมเนี่ยเราจะต่อยนายแล้วน่ะต่อยตูดอะ ระเบิดเลยระเบิดเอามือสวย
เออพอเถอะพอเถอะอย่าฆ่ากันเองเลย
นี่มึงจะโดนระเบิดเราเนี่ยระเบิดสกิบิดอยอะ ใครเนี่ยใครเนี่ยต่อยเลยต่อยเลยเนี่ยไล่ต่อยเลยไล่ต่อยเลย ไล่ต่อยเลยไล่ต่อยเลย
ไม่ต่อยเลยแล้วต่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วต่อยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
ไปปิดคลิปไปก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับลาก่อนนะครับบ๊ายบาย